ครับที่ อี พี สองนะครับ หากุญแจห้องหนึ่งเพราะว่าชั้นบนเนี่ยมันไม่มีนะครับ อี พี เมื่อกี้ก็คือ อี พี แรกนะครับ ผมก็จะเปิดห้องนี้ ไม่เจอ สิบหาย มันมาแล้วว่ะ กูหนีก่อน ห้องนี้แม่งก็เปิดไม่ได้เว้ย เปิดประตูก็ไม่ได้ ห้องนี้นี่ ห้องไหนที่เปิดประตูไม่ได้ขอให้เป็นควาย เนี่ยเจอแล้ว อ่า โอ้ยโอ้ยไม่มาไม่มา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ห้องนี้นี่ มีห้องไหนมันที่เปิดได้ ห้องนี้ไง อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดพลาดตอนไหน มันใหม่แล้ว กูนี่แค่หัวจะระเบิด หนีก่อนหนีก่อน อ้าว แม่งมาเจอมันตัดดูหน้าเลย มาหนีกัน จิ้ววนจิ้ววน ให้มันเวียนหัวตายไป เก็บยา โอเค ผมรอดแล้ว เดี๋ยวขอ ไปขึ้นชั้นสองนะครับท่านผู้ชม ห้องนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าอยากเจอสเลนเดน่ามาก อ่างเก็บน้ำนะครับ ขึ้นบันไดมา มีใครเคยเจอ กุญแจครบมั่นแล้วเคยออกจากเกมนี้ได้บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคอมเมนต์ไว้ให้ เยเดเดนาซาลิน โอ้โห ปันนี่ปันนี่จะมัดเลย ห้องกินข้าว ห้องกับข้าว กับข้าว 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 กุญแจนี้ทำไมมันหายากจังวะ อืม โอเค งั้นขอตัวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ